นะฮะนี่ฮะพี่พงษ์นะฮะเอาบกมือพายๆหน่อยนะฮะอันนี้ก็คือนี่พี่แหลมคนทานนะฮะนี่นะฮะมีบทเพลงมากมายนะฮะแต่วันนี้วันนี้เราไม่มีเรื่องสุรานะฮะวันนี้เราอ่าพี่แหลมก็เถอะไปนิดหน่อยนะฮะเรากำลังกำลังอ่าชิดหน่อยชิดทางนี้หน่อยนะนี่คือเจ้าของช่องนะครับเจ้าของช่องคุณบิ๊กพงษ์นะฮะส่วนคนนี้ก็คือครูเพลงแต่งเพลงไว้หลายเพลงเรือน้อยอ่าอะไรช้างอะไรนะ
ครับสวัสดีครับ
คนเลี้ยงช้าง
คนเลี้ยงช้างอะไรหลายๆอย่างนะแต่วันนี้พอดีวันนี้มาเยือนผมคนพิกเจอร์เอนเตอร์เทนเมนต์กับบทเพลงเพลงนี้ฮะเอ้า
ดีใจครับ เอานี้ใครลอง
ชอบบรรยากาศแห่งการได้รำเมรัยรวมวงกับเพื่อนรู้ใจจะหาสุขใดไม่มีเปรียบปรานลืมรถบันดีน้ำแข็งโซดาเขาอารมณ์ชันอ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยว หยุดก่อนได้ไหม ผมมีไมค์ให้
ตัด นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไปงั้น
มีไมค์ด้วย
ในเขตนี่ผมก็เปิดร้านกระจกอยู่ที่นี่สี่แยกเบสนี่นะฮะนี่เหงื่อยังเต็มอยู่เลยพอดีพวกพวกมาเราก็ต้อนรับกันไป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 อ่าตามมารยาทตามความเป็นมิตรสหายกันนะฮะส่วนคนนี้ก็คือครูแหลมนะฮะครูแหลมคนทาน ซึ่งแต่งเพลงก็มีเรือน้อยแล้วก็อะไรช้างช้างอะไรนะ
อัลบั้มคนเลี้ยงช้าง
คนเลี้ยงช้างนะฮะลองไปเปิดกันดูใน YouTube นะฮะอ่าพี่แหละ
แวะเวียน มาเยี่ยมเยียนน้องเลิฟนะ
ฮะ ค่ะ ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะแบบอะไรสดนี้มันยาวๆได้เนาะพี่พงษ์มี
คนไปศาล
ได้ครับ
อะไรคุยกับเจ้าให้ท่านผู้ชม
วันนี้ก็มีโอกาสเดินทางมา เยี่ยมนะครับพอดีแกให้มาดูกล้องด้วยครับก็ถือโอกาสไลฟ์สดครับ
ติดจานดาวเทียมนะฮะก็อุดหนุนกันได้นะฮะนี่คือเจ้าของแล้วคุยมากนะมันเสียเวลาฮะเราฟังเพลงกันเบาๆทักทายกันนะฮะเดี๋ยวนะ อ่าอันดับแรกส่วนอีกเพลงนึง อ้าวมีโทรศัพท์เข้ามาเครื่องไหนฮะเนี่ยเอาเราปิดก่อนตรงไหนฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหกำลังไลฟ์สดเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เสียเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห
รับได้ครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวอ่าเราไม่ต้องอ่า
มองโทรศัพท์กันเรา
เดี๋ยวไว้ก่อนอ่าคราวนี้เราจะมากันที่เพลงของที่ผมชอบมากที่สุดเลยนะฮะก็คือบทเพลงเพลงนี้ที่ว่ายอด ผมได้แอบแกะหน่อยในนี้นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะปิดท้ายกันด้วยนะ ตอนนี้เป็นพินนะฮะก็คือนางไอ่นางไอ่คำนางไอ่คำเนี่ยก็คือเป็นผู้หญิงงามที่อยู่ในเมืองหนองหานหนองหานนี่เมื่อก่อนนี้เป็นเป็นเป็นภูสูงนะไม่ได้ไม่ได้เป็นแอ่งแบบนี้แต่คราวนี้ด้วยความงามของนางก็คือมีหลานพญาพานชื่อว่าผาแดงก็ได้มาชอบกับนางไอ่คำความงามของนางไอ่คำก็คือโด่งดังไปถึงเมืองบาดาลที่ชื่อว่านาคพังคีนาคพังคีเห็นก็มามาแอบชอบมาแอบอะไรก็คือมาเกี่ยวพาราสีวันหนึ่งได้แปลงกายเป็นกระรอกขึ้นมาแล้วสุดท้ายชาวบ้านก็เลยได้จับกระรอกตัวนี้ฆ่าตายอ่าชาวชาวเมืองก็เลยไปแบ่งกันกิน อ่า แล้วคืนนั้นก็เกิดอ่า นาคพังคีเขาก็เลยไปบอกเอ่อไปบอกลุงเขาที่อยู่เมืองบาดาลว่าก็ถูกฆ่าตายนะพวกมนุษย์นะวันนั้นกองทัพพญานาคบุกขึ้นริมหนองหานบุกฆ่าทุกคนหมดยกเว้นไม่มาอยู่สองสามคนที่ไม่ได้กินเพราะไม่มีไม่มีหนุ่มๆเอาไปให้กับบทเพลงนี้นางไอของอ้ายนะฮะ
อันนี้นั่งเงียบ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวจะถึงคิวเขาคุยแล้วเออ อะไรเดี๋ยวเนี่ย ฮะ เอากลองนะฮะอาจารย์แหลมเดี๋ยวจะมีเดี๋ยวถึงคิวอาจารย์แหลมคุยหน่อย ชอบบรรยากาศแห่งการได้รำเมรัยรวมวงกับเพื่อนรู้ใจจะหาสุขใดไม่มีเปรียบปราณ เรือนรถบันดีน้ำแข็งโซดาเขาอารมณ์พันก็เปิดประตูสวรรค์ชั้นโสดาวันแห่งวันเมาเมา เพื่อนกินหาไงแต่เพื่อนรู้ใจนานๆเจออย่าเกรงใจโทไอ้เกลอน้ำมีดีกี่ซื้อสัตว์ต่อเรา ครับอันนี้คือเป็นแค่คอนเทนต์นะฮะเป็นแค่เล็กๆน้อยๆสำหรับทักทายกัน อ่ะพี่แหลมคุยอะไรหน่อยพี่
ก็อาดีใจนะวันนี้อาจจะเวลาเราก็น้อยนะทักทายแฟนเพลงแฟนคลับ
อ่า ฮะ อ่า อาจจะมีเล่นบ้างผิดบ้างผิดขี่
ดีใจ
แต่
ไปบ้างนานๆได้ถ่ายกล้องใจแล้วก็เต้นฮะ
แต่วันนี้พูดไม่ออกครับ ทุกวันนี้จะพูดบ่อยเออ
อ๋อนี่เพลงพินนะอ่า
อ๋อ ทุกวันนี้ป่วยอยู่นะนะ
บ่อยอยู่
นะ
อืม
ยังยัง
อืม
รักษาอาการอกหักนะ
นะ
อกหักอยู่
อ่ะตอนนี้เราก็ stop ไม่ได้ไงอยากให้ร้องเพลงนี้อยู่ผมจะใส่ก่อนไอ้เพลงไอ้
อกหักไม่อกหัก
อ่า อ่าไม่ใช่นะไอ้อะไรนะ
เพลงเรือน้อยหรือว่าไง
ไม่ใช่เรือไม่ใช่เรือน้อยไอ้อ่า อันนี้เดี๋ยวปิดคลิปนึงคลิปสองชมต่อฮะอ่าเพลงของพี่แหลมแต่งผมเดชเขาร้องเขา ขับร้องเองชื่อเพลงอะไรนะที่ อ่ามีคู่หลายคนเนี่ย
นรกห้าภัย
นรกให้อภัย
ไฟนรกในใจที่ผุดขึ้น
ตั้งฟ้าเวียนว่ายตายมากี่สิบชาติหน เกิดเป็นมนุษย์นับว่าสุดยอดแห่งบุญกุศล เจ็บช้ำน้ำตาร่วงรน อย่าได้กังวลต่อโชคชะตา โอวาสนา ชะตาพาเป็นแบบนี้ มีแค่รักเดียวก็ดีทำไมต้องพาให้มีรักซ้อน ทำบุญก็มากทำทานก็ร้ายไม่ตอบสนอง แต่แล้วต้องน้ำตานองหลวงพ่อขอร้องช่วยบรรยายธรรมนะ ขณะนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนานะฮะสุขของการรักคนมีเจ้าของเป็นของชั่วคราวแต่ให้ความปวดร้าวที่แสนยาวนานนะใช่ไหมพี่แหลมเจ้าของเพลงนะนี่เจ้าของคนแต่งนะชื่อเพลงอะไรนะ
นรกให้อภัย
นรกให้อภัยนะฮะโอวาบุพเพอะ
โอว่าบุพเพสันนิวาสทำบุญรวมกัน เป็นกรรมก่อเนื่องเชื่อมกัน ไม่ว่าสวรรค์
ไม่
นรกเขารู้ สาบานกันไว้ล่วงลับดับไปตามกรรมกำนั้น ตัวตายเมียตายก่อนกันมันเป็นเช่นนั้นเพราะกรรมกำหนด
ชายหนึ่งหญิงสองได้ฟังเราเจ้าไม่ต้องหวั่นไหว บาปกรรมที่เคยก่อไว้ชาติที่แล้วมาให้เราทั้งสาม ร่วมกันเคียงคู่ กันฝ่าอนาคตไป หากแม้นว่ายอมรับได้นรกอภัยให้เราทุกคน
เปลวไฟนรกก็คงจะไม่ลงทัน ขอแค่ว่ายอมรับมันคงล้างอาถรรพ์ที่ก่อกรรมไว้ ไม่ได้เจ้าชู้แต่ว่ามีคู่รักมากกว่าใคร หากแม้ว่ายอมรับได้นรกอภัยให้เราทุกคน
นะอาอาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ไม่พร้อมก็คือครูเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมานะครูเพลงที่แต่งเพลงนี้นะพี่แหลมคนพาลองไปเปิดใน YouTube ดูนะ วันนี้ก็อ่าพอดีมาเจอกันโดยบังเอิญไม่ได้ซ้อมหยิบมาก็หวดกันเลยนะฮะ คำสั่งจากฟ้า เกิดมาชดใช้หนี้กรรม บาปบุญที่เคยก่อนำชาติที่แล้วมาให้บังเกิดผล หัวใจเจ้าชู้ ฉันไม่มีอยู่ในหัวสมองแต่แล้วต้องน้ำตานองอกหักรังสองต้องนองน้ำตา เปลวไฟนรก
ก็คงจะไม่ลงทัน ขอแค่ว่ายอมรับมันคงล้างอาถรรพ์ที่ก่อกรรมไว้ ไม่ได้เจ้าชู้แต่ว่ามีคู่รักมากกว่าใคร หากแม้ว่ายอมรับได้นรกอภัยให้เราทุกคน
นะฮะวันนี้ผมเป็นแค่ดาบสองวันนี้ครูเข้าไปรถล้มมานะฮะ เกือบปีแล้วฮะแขนอีกข้างมันไม่มีแรงนะฮะ กับบทเพลงนี้นรกให้อภัยครับติดตามคลิปใหม่ครับผมพี่ โอเคครับสวัสดีครับ